ครับวันนี้จะมาพาทำนะครับ Notify โดยผ่าน Google Cloud Message นะครับ ซึ่งอยู่บน Firebase นะครับของ Google เป็น Cloud ของ Google นะครับ เป็นของฟรีนะครับ ฟรีไม่เสียตังค์นะครับ วันนี้ก็จะมาพาทำโดยใช้ Delphi ครับ ก็เป็น จะเขียนแอปบน Android นะครับ เป็นครั้งครั้งที่ สี่ แล้วครับ ครั้งที่ สี่ แล้ว ที่เราจะต้องมาเขียนแอปกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับอ่าอันแรกนะครับ เราไปที่ Firebase ของ Google Cloud นะครับ มาที่หลังจากที่เข้า App Console มาแล้วนะครับ ให้มาที่ Project นะครับ Project Overview ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอ่า <coughs> นี่นะครับ Add Project นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ผมใส่เป็น um, notify demo นี่ครับ <coughs> ตัวเล็กหมดแล้วกัน notify demo นะครับ แล้วก็ continue ครับ <coughs> คราวนี้นะครับ เราก็เลือกอะไรครับ next ไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ แล้วก็เลือก account ของเราก็เป็นนี่ครับ default account next ไปเลยนะครับ create project แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็ continue นะครับ continue แล้วนะครับ แล้วคุณเลือกปุ่มนี้ครับ get start by adding Firebase to your app เราจะเอาเข้าไปในแอปเราด้วยคลิกที่ Android นะครับ แล้วก็นะครับ Android Package Name นะครับ com hug นะครับ um, <coughs> message อ่าเมื่อกี้อะไรนะครับอ่า message notify demo นะครับอ่า notify demo นะครับอ้าวแล้วครับนี่ notify demo นะครับอ่าอ่าตัว nickname นะครับ ชื่อเล่นก็เอา notify demo เหมือนกันแล้วกัน register app นะครับ notify demo นะครับ ชื่อแอปของเราครับ <coughs> จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะนะครับดาวน์โหลดอ่า Google Service นะครับ Google Service นะครับปั๊บนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับเซฟเลยนะครับ อ่าเซฟเสร็จแล้วนะครับ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงบนสุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเนื่องจากว่าอยู่ที่ยากมากนะครับ เดี๋ยวผมก็คัดนะครับ คัดไปไว้ที่ได้ดีนะครับ อ่า ได้ดี อ่าได้ดีเลยแล้วกันครับ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ ขอลบนิดนึง แล้วก็ paste ตัวใหม่ลงไปนี่นะครับ ในตัวใหม่นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเอาเครื่องหมายนี้ออกก่อนนี่นะครับ ก็เป็นไฟล์ JSON นะครับ ซึ่งดาวน์โหลดลงมานี่ไม่มีอะไรมากมายครับ มีชื่อ project นะครับ project number แล้วก็ notify นะครับ เอาละครับนี่ <coughs> ผมก็ปิดไปอันนี้นะครับ ให้ดูเฉยๆ จริงๆ ไม่ต้องดูนะครับ จริงๆ ไม่ต้องดูเพราะฉะนั้นเราก็มาที่โปรแกรมของเรานะครับ Delphi นะครับ เราก็มาเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ File New Multi Device Application นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันลงมานะครับ อันแรกก็คือเลือก Target นะครับ เลือกเป็น Android หกสิบสี่ บิตนะครับ Target อย่างนี้นะครับ ต้องเลือกอย่างนี้นะครับ เท่านั้นนะสามสิบสอง บิตก็ได้ แต่ต้องเป็น Android เพราะเราเขียนบน Android นะครับ แล้วผมก็ add อะไรครับ add t memo ลงมานะครับ t memo อ่า memo มานะครับภาพเลยนะครับนะแล้วก็ขยับให้พอดีนิดนึงครับ พอดีนิดนึง พอดีนิดนึงใหญ่ไปนะครับส่วนอ่าก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องโทรศัพท์นะ เสร็จแล้วผมก็ align นิดนึงครับ align เป็น align top นะครับ align top นะครับ แล้วก็นะครับอ่าตัวนี้เป็นอ่า wrap นิดนึงนะครับ word wrap นะ wrap อยู่แล้วเดี๋ยวอ่า word wrap ตัวนี้เป็น true นะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็มาที่ project นะครับ มาที่ option นะครับ เราจะ import ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดลงมานะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็คือ service นะครับ เราจะ import service เข้ามาว่า sender ไอ ดี อะไรนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราไว้ที่ได้ดีนะครับ นี่นะครับอ่าเป็น service นะครับ Google Service Open เลยนะครับ ก็จะได้ ไอ ดี มากับ Application ไอ ดี นะครับ แล้วก็ save นะครับอ่าก่อนที่จะ save นะฮะเราไปอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของ entitlement list นะครับ ให้เลือก receive push notification ด้วย เพราะว่าเราทำเกี่ยวกับ notification นะครับ แล้วก็เลือก save ครับการตั้งค่าของเรามีอยู่ สอง ที่นะครับ ก็คือ import ไฟล์ JSON ที่เราดาวน์โหลดลงมากับกับอะไรครับ กับให้ receive notification ต่อไปเราก็จะมาเขียนโค้ดแล้วครับ โค้ดก็มีพอสมควรนะครับ ตั้งใจนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ที่ form on create นะครับ on create ให้เขียนดังนี้ครับอ่าผมเขียนไว้แล้วนะครับ ก็ง่ายหน่อยก็ copy มาเลยนะครับ copy มาเลยนะครับภาพนะครับ On create ให้เขียนดังนี้นี่นะครับ ผมก็ paste ลงมาปรากฏว่านะตัวแปรแรกที่จะประกาศนะครับ ก็คือ push service นะครับ ในเอกสารนะครับ ในเอกสารบนอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ use อะไรครับ ให้ use นะอันนี้ next ไปด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ next ไปนะครับ แล้วก็ continue to control นะครับ ในเอกสารเขาบอกว่านะครับ นี่นะครับ อ่า ให้ use ด้วยนะครับ ให้ use นี่นะครับ use อันนี้นะครับ อ่า ซึ่งผิดนะครับ อันนี้ผิดนะครับ อ้าว ผมลองดูก็ได้นะครับปั๊บ นี่นะครับ ก็เอามาใส่ เขาบอกว่าต้อง use ตัวนี้นะ นะ ก็เอามาใส่ครับ use ตัวนี้จะหาดีดีขึ้นไหมนะครับ อ่า นะครับ paste ลงไปนะครับ ก็อ่า ดีขึ้นไหมครับ ไม่ได้ดีขึ้นเลยเห็นไหมครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เพราะจริงๆ use ตัวนี้มันผิดนะครับ use ตัวนี้ผิด เพราะฉะนั้นตัวที่ถูกมันอยู่ไหนนะครับ ตัวที่ถูกผม control dot นะครับ พิมพ์คำว่า push นะครับ r notify notify r เลขสองก่อนครับ control dot นะครับ push นะครับ ก็มี push event นะครับ พอผมใส่ push event มาปุ๊บ ผม เอฟ สิบสอง ลองดู ปรากฏว่าเขาเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ คือที่ถูกต้องก็คือตัวนี้ครับ system push notification นะครับ พอใส่ตัวนี้ เอ้า ดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้นทันทีครับ เอาแล้วครับ ก็แต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้เราไม่ใช้นะครับ เราลบออกครับ นี่แต่ว่าโค้ดเรายังเหลือนะครับ ใน use ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่ แต่ว่าในในโปรแกรมของเราก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับ คราวนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็เราต้องมาเขียนตรงนี้ครับ เราติดที่บรรทัดสีแดงนี้เราก็ต้องมาเขียนนะครับ on อะไรครับ on service connection change นะครับ เราประกาศเลยครับ เป็น procedure นะครับ on service connection change แล้วก็ sender เป็น t object แล้วก็นะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือ <coughs> เป็นอะไรครับ Push change นะครับ เราตัวนี้มานะครับ push change เป็น t push service นะครับ change นะครับ อ่าเรามาเลยนะครับเอามาเลยปั๊บนะ paste ลงไปอ่าแล้วก็กด Ctrl Shift อะไรครับ มาคลิกตรงนี้แล้วกด Ctrl Shift C นะครับ ก็จะได้นี่ procedure นี้ขึ้นมานะครับ เราก็บรรทัดที่มีปัญหาตรงนี้นะครับ ก็จะหายแดงแล้วนะครับ แต่ว่ารายละเอียดตรงนี้เรายังไม่ใส่ เราก็จะมาใส่กัน เรายังไม่มีเราก็จะมาใส่กันนะครับ ผมมาเอาตรงนี้นะครับ เอาละครับปึ๊บหมดเลยนะครับ จากตรงนี้นะ จาก where ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ Copy ครับ นี่เอามาใส่เลย นี่นะครับปาบนี่นะครับ อ่า ปรากฏว่านะครับ พอใส่เข้าไป อ่า ดีขึ้นแล้ว มีต่อนะครับ นี่นะ field นี้นะครับ token ไอ ดี นะครับอ่า F device token เป็น field นะครับ F ย่อมาจาก field นะครับผม copy เลยนะครับ copy แล้วเอามาใส่ด้านบนนะครับเอามาใส่ที่ private หรือตรงไหนก็ได้นะครับ private แล้วตัวแปรให้เป็น string ครับ นี่ string นะครับ string นี่มาดูซิหายไปไหมอ่าดีขึ้นแต่เหลือ memo log memo log ก็คือ memo หนึ่งนั่นเองนะครับ memo หนึ่งนะครับอ่าเราแก้นิดนึงตรงนี้ของเราเป็น memo หนึ่งนะครับ ที่เราวางลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็น memo หนึ่งนะครับเอาละครับ memo log ทั้งหมดเป็น memo หนึ่งนะครับอ่าเรา copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็อะไรครับ Control Home Control S นะครับ memo log เป็น memo หนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ replace all เรียบร้อยครับ all นี่นะครับเอาละครับ memo log เป็นคราวนี้ยังติดอยู่นะครับอ่าติดอยู่ไหมอ่า on service connection ของเราไม่ติดแล้วนะครับ แต่มา on receive notification event นะครับ เราก๊อปตรงนี้มาประกาศอีกทีหนึ่งครับ ประกาศเป็นเอ่อตรงนี้นะครับ อืม ประกาศไว้ตรงนี้นะครับ procedure นะครับ paste ลงไปนะครับ แล้วก็อันแรกต้องเป็น sender อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเป็น t object แต่อันที่สองนะครับ เรา semicolon ก่อนนะครับ อันที่สองเป็นอะไร มาดูที่เขาทำไว้ครับ นี่เราใช้ก๊อปเลยนะครับ นี่เป็น constant นะครับ constant push service notification นะครับ push service notification ป้าบนี่ shift control C อ่าลงมานะครับ เราก็ได้ procedure นี้แล้วมาดูโค้ดของเราอ่าเห็นไหมครับไอ้ที่สีแดงอยู่หายไปแล้ว เหลือตัวนี้ครับ เหลือตัวนี้นะแต่ว่า procedure ตัวนี้เรายังไม่มีเราไปใส่มาใส่ครับ เอามาใส่ครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่ยากเลยนี่นะครับ เอาตั้งแต่ where มานะครับ ถึง end นะครับ copy เลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ของเรานะครับ ปั๊บนี่นี่นะครับ Control อ่า จากนั้นก็ก็มาดูนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อน memo log ต้องเป็น memo หนึ่งนะครับ memo log เป็น memo หนึ่งหมดเลย ของเราเป็น memo หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เหลือตรงนี้เป็น field field ที่ชื่อว่า id device เป็น string นะครับ เราก็คอมมาปึ๊บ นี่เลยครับ อ่าตอนนี้น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่า ของเราเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะเซฟแล้วครับเอานี้นะครับ save project นะครับ save project ของเรานะครับ เอาไว้ได้ดีนะครับ ได้ดี yt code อยู่ไหนครับ yt code yt code แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่เป็นอะไรครับ เป็น notify นะครับ แล้วก็ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อโปรเจกต์ของเรามีชื่อว่า กลับมาดู ว่า notify demo นะครับ ชื่อโปรเจกต์ของเราก็คือ notify demo เราก็พิมพ์ไปเลย notify demo นี่นะครับ แล้วก็เซฟ คราวนี้มาที่ project option นิดนึงนะครับ มาที่ version info นะครับ มีแพ็กเกจไหมนี่นะครับ module module name นะครับ ก็เราจะใส่ตรงๆ หรือเป็น module module name ก็ได้ แต่ module name ของเรา module name ของเราก็คือ อ่า เป็นอะไรครับ แอปที่ชื่อว่า notify demo นั่นเองนะครับ เซฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำไงครับ run เลยนะครับ run เลยนะครับ run หลังจากที่ run เราก็มาดูที่ โทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ ว่าขึ้นต้นขึ้นอะไรบ้างนะครับ มาดูครับ ตอนนี้ installing แล้วนะครับอ่าขึ้นมานะครับ เราก็เลือกติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้งนะครับ แล้วก็เขาก็จะ launching นะครับ launching แล้วนะครับ launching เสร็จแล้วนะครับ นี่มาดูนะครับ โปรเจกต์ของเรานะครับ อ่า นี่นะครับได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว ก็เป็น device ไอ ดี แล้วก็เป็นค่า device ไอ ดี แล้วก็มีคำว่า ready to receive นะครับ แล้วก็ Firebase token ที่เราต้องการก็คือ Firebase token นี่เองนะครับ เราก็ทำไงครับ เลือกทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ copy ส่งเมล <laughs> เราจะเอาไปใส่ที่ในใน Firebase ของเรานะครับใน Firebase ของเรา ผมเอาไปไว้ที่ผมส่งเมลแล้วกันครับ ส่งเมล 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 ส่งเมลหาตัวเองนะครับ ส่งเมลหาตัวเอง ก็เขียน เขียนอีเมลนะครับ เขียนอีเมลนะครับ ถึงอีเมลนะครับ ถึงตัวเอง ถึงตัวเองนะครับ แล้วก็เอาเนื้อหาของอีเมลแปะลงไปครับ เรื่องอะไรครับ notify demo นี่นะครับ no อ่า notify เป็น notify notify demo ตรงนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราส่งอ่า notify demo มาแล้ว เรามาดูต่อนะครับ เรามาดูที่เว็บอ่ามาที่ข้อหนึ่ง เรามาที่เมลของเราก่อนนะครับอ่ามาที่เมลของเราก่อนนะครับ ผม refresh นิดนึง นี่มาแล้วนะครับ เมลมาแล้ว ที่เราต้องการก็คือนี่ครับโทเค็นนะครับ เราต้องการโทเค็นนะครับ นี่เราก็เอาโทเค็นนะครับ copy นะ copy โทเค็นแล้วก็มาที่โปรเจกต์ของเรานะครับ เลื่อนลงไป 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 มาที่ Cloud นะครับ Grow and engage your audience นะครับ ก็มาที่ Cloud Messaging นะครับ คลิกเลยนะครับ อ่า คลิกเลยนะครับ แล้วระหว่างคลิกนะครับ อย่าลืมนะครับ กลับไปดูอ่าในอะไรครับนะครับ จากนั้นก็นะครับเราก็อ่าข้อหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรามาแล้วนะครับ แล้วเราก็ copy ไว้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำส่ง send your first message นะครับอ่า title นะครับอ่า test test my อะไรครับ notify demo นะครับ เนื้อหาอ่าเป็นลองเป็นภาษาไทยดูจะได้ไหมครับ ทดทดสอบ notify นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้เลยครับ ปุ่มส่งนะครับ นี่นะครับ เราก็อะไรครับ เอาโทเค็นลงมา นี่นะครับ แล้วก็เลือกปุ่มนี้ครับ แล้วก็ test นะครับ แล้วเราก็มาดูที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ว่ามีอะไรขึ้นไหมนี่ขึ้นมาพอดีครับ ปุ่มเขียวๆนี่เห็นไหมครับ เขียวๆนี้เราก็คลิกดูนะครับ ก็มีคำว่าทดสอบนะครับ นี่ก็จะมี message ของเรามาพร้อมกับว่าใน Notify นะครับ ก็จะมีทดสอบนะครับ เมื่อกี้นะครับที่เห็นก็ paste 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 นี่นะครับ แล้วก็ส่งนะครับ แล้วก็เลือกโทเค็นแล้วก็ส่งเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามาเลยนะครับ นี่มาเลยครับ แต่ถ้าเราปิดโปรแกรมเราไว้นะครับ ปิดโปรแกรมไว้ นี่อย่างนี้นะครับ อ่าที่ที่นั้นเราก็อีกทีหนึ่งนะครับเลือกก็เลือกส่ง นี่เห็นไหมครับ มีไอคอนสีเขียวๆขึ้นมา แล้วเราก็ดูนะฮะมีทดสอบทดสอบทดสอบ notify อยู่นะครับ นี่อ่าเราก็คลิกลงไปเลย จะเห็นว่าก็มี Object เข้ามานะครับ Object เข้ามาเหมือนกันนี่นะครับโอ้เยอะแยะเลยนี่นะครับ ข้างล่างดืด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 นี่นะครับ ที่มาคำว่าทดสอบทดสอบก็อยู่ในนี้นี่เองนะครับสำหรับวันนี้นะครับการใช้นะครับ Delphi ติดต่อกับ Firebase นะครับ Google Firebase เรื่องของ Notification ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ